ตลกมาสองตัวจังเลยพี่น้อง แต่อยากหัวค่ะเบิ่งจุทานอนอ้ายนอนก็จังนอนนำเด้ ถ้าอ้ายบ่นอนบ่นอนเด้นี่ สักหน่อยก็เว้าดังบ่ได้เด้มันสิได้ยิน <laughs> คือลูกน้อยเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้องเบิ่งลูกสมุนลูกสมุนก่อกวน มามามา เป๊ปซี่โคลาเอาเป๊ปซี่กับโคลาเด้อพี่น้องบ่เอาเสากล้วยว่าซั่น ไปแยกหน้ากล้องจักหน่อยนี่ลูก มันตามผมบ่ได้นั่งนั่งนั่งก็นั่งลงติล่ะ เอามาเป๊ปซี่เป๊ปซี่โคลาเป๊ปซี่โคลามันจังคลองกันว่าซั่น บ่เอาเสากล้วยว่าซั่น อันนั้นโคลาสีดำล้วนมาโคลาโคลามันจะคืออ้ายเพิ่นว่าซั่น โคลาโคลามา อ้วนไปเล่นให้หน้าพุ่น เอาโคลาโคลามาโคลา เอาเป๊ปซี่ไปใส่ว่าเป๊ปซี่เจ้าเจ้าเจ้ามามามา มานี่มานี่
พี่นี่
โอ้ยไหนไหน
<laughs> พูดเนี่ย
ไหน
พูดเนี่ยพูดอยู่ในดงดอกลัก
เอาก็จะโอ้โหแค้นไปเลยเนี่ยแค้นของหมุนหมุนเบิ่งเพิ่นงับจอมงับ
งับเกือบพูดงับว่าเขาแล้ว
จอมงับงับเกือบบดงับไปเลย
มันเตือนซะแล้วอาบน้ำมันไม่มันแห้งซะแล้วมันเตือนน่ะมันสบายตัว
อาบน้ำแต่งตัวเพิ่นแล้ว
โอ้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มามามา เป๊ปซี่เป๊ปซี่ เป๊ปซี่โคลาเอาหมากัดกันแล้วครับ หมากัดกันแล้วครับตัวไหนจะ มามาอย่าแกล้งน้องห้ามแกล้งน้องแกล้งน้องแกล้งน้องทำไมแกล้งน้องทำไมฮะ
เออไอตัวน่ะมันจะออกแดงๆเนี่ยตัวตีนขาวน่ะ
แกล้งน้อง เออนี่แล้วมันออกแบบนี้เพื่อโคลาเนี่ยมันจะดำล้วนเพื่อไอ้โคลาอันนี้มันงับแม่เจ็บเลย นี่อย่าบังก็
ตัวนี้มันจะออกแดงๆเนี่ย
มันงับแม่เจ็บเลยไอ้โคลาน้อยนี่เออไอ้เป๊ปซี่นี่ โคลาโคลาทำไมก็บอกสาดมาปูนะคะสาดเท่าไหร่สาดมาปูเลย
เดี๋ยวอยู่คนดู
สาดมาปูเนี่ย นั่งเกียร์ไม่จะขี่ไก่ได้นั่งเกียร์คัก มันเป็นสนามหญ้าได้พี่น้องสนามขี่ไก่ เอาสาดมาปูแน่นิ้ว สาดมาปูแน่นี่ มานั่งทับขี่ไก่อะไรผมไม่จะขี่ไก่ ลูกสมุนสองตัวเนี่ย ลูกสมุนสองตัว ตามหน่อยมา จัดการปั๊บซี่ โอ้ คือจะว่าไงตีนคนเลยไหมล่ะ ว่ายสูกระได พี่นิวนี่ พี่นิวก็มาเล่นกับน้องหน่อย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เออจื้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 อ มาใครเก่งมาใครเก่งเอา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 ยิงยิงเอายิงยิง ใครยิงได้เอา เร็วเร็วเร็ว แมวนี่ได้ กล้องมาใกล้ๆหน่อยแมว กล้องมาใกล้ๆหน่อยยกมา ดิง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  เออนั่นแหละนั่นแหละแยกมาแยกมาหน่อย ไอหมาสองตัว ไอหมาน้อยสองตัว หมาน้อยอยู่กับคนน้อย เจ้าแป๊บซี่แป๊บซี่วันนี้ มาหาโคลาเร็ว แป๊บซี่แป๊บซี่มาหาโคลา เอาพ่อเป็กไปไหนวะพ่อเป็กไปไหน พ่อเป็กไปไหนแล้วเอา เอา ใครจะนอนหนุนตักโอ้แม่เจ็บจะมากัดแม่เลยแม่ มึงกระไดมันใหญ่ดีค่ะเดี๋ยว โอ้โหต้องหาอะไรมาให้มันงับแล้วเนี่ย หาอะไรมาให้งับแล้วเนี่ย ไปไปไป เป็นวัดแล้วหัวลมมาเสียงหมืบแล้ว ห้ามงับแมวแม่เจ็บอ่ะรู้ไปงับกันโลดไปไปงับกันสองตัวละไปเออ นั่นละ เออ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  กัดปากน้องเอาเอา โคลาอย่าไปกัดแป๊บซี่ โคลา เฮ็ดน้อง มึงกัดน้องอีหลีบ่มึงเฮ็ดน้องเฮ็ดหลาย น้อง <laughs> น่าสงสารแป๊บซี่มาหาแม่แป๊บซี่มาแป๊บซี่มา มันตบหูสิเนาะมันก็เฮ็ดน้องดีแท้อีตุปุนี่ แป๊บซี่นอนแป๊บซี่นอนแป๊บซี่นอนลงแป๊บซี่นอนลง พักผ่อนลูกพักผ่อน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 แม่บอกว่าพักผ่อน หยุด <laughs> หยุดไปเลย <laughs> นิวมันแกล้งน้องดินิว ดูโคล่าเนี่ยมันแกล้งน้องนี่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  ห้ามจับหางมัน เดี๋ยวไปจับหางมัน เราจะทำสปาแบบพี่โคล่าไหม พี่นิวทำสปาให้พี่โคล่าหน่อย ทำสปาบ้านนอก เอาดินถมแล้วเอาเดียวแต่หัว โคล่าก็ชอบใจ เราจะทำโคล่า เราจะทำโคล่า โอ้ จอมวุ่นวายทั้งหลาย ชีวิตแม่ไม่เป็นสุขแล้ว มีหมาสองตัวนี่ ไม่เป็นสุขแล้ว หมดอิสรภาพแล้ว โดนหมาสองตัววุ่นวายแล้ว รถเกี่ยวข้าวยังเกี่ยวไม่เสร็จเลยตรงนู้น มอส โอ้โห นอนหลับ นอนหลับแล้ว นอนหลับแล้ว แกล้งหลับแล้ว ปวดอยู่ในความสงบ ให้มันหลับหน่อย เงียบ เงียบแล้ว ให้มันหลับหน่อย ไม่งั้นชีวิตเราไม่มีความสุข ไม่สงบแน่ ต้องวุ่นวายแน่ ให้มันหลับก่อน ไอ้ตัวนี้หลับแล้ว หลับ ไอ้ตัวนี้ก็หลับ หลับไปกับน้องเลย สลบไปแล้วครับท่าน สลบไปแล้วสาม แกล้งสลบแล้ว สลบแล้ว ไอ้เป๊ปซี่สลบจริง เป๊ปซี่ขาขาว เปลี่ยนชื่อแล้ว ไม่เอาเฉาก๊วยแล้ว มันไม่เข้ากัน เขาบอก พ่อบอก เอาโคล่าตัวดำ แล้วก็เป๊ปซี่ตัวเท้าขาว มันจั่งสิเข้ากันว่าซั่น ถ้าเอาเป๊ปซี่กับเฉาก๊วยบ่เข้ากันว่าซั่น เอาโคลาเป๊ปซี่ หลับแล้ว เป๊ปซี่หลับแล้ว โคลายังคงกระดุกกระดิกอยู่ โคลา โคลายังอยากไปเลาะอยู่ <laughs> ห้ามไปสะกิดมันนะนิว ห้ามสะกิด <laughs> ถ้าสะกิดมัน มันสิกวน ตลกหมาสองตัวจังเลยพี่น้อง แต่อยากหัวคัก เบิ่งดูท่านอน อ้ายนอนก็จั่งนอนนำเด้ ถ้าอ้ายบ่นอนบ่นอนเด้นี่ สาวน้อยก็เว้าดังบ่ได้เด้ มันสิได้ยิน <laughs> คือลูกน้อยเด้พี่น้อง ตอนสาวน้อยเลี้ยงลูกนะ มันสิเว้าดังได้ คอยซิมกันเอา เว้าแฮงบ่ได้ มันสิตื่น นี่แหละหมาสองตัวนี่ก็คือกันนี่ เว้าค่อยๆ มันกระดึบกระดึบ เบิ่งบักโคลา อีโคลาน้อยนะ เบิ่งบักท่านอนนั่นติล่ะ ตาซังคัก ตาซังคัก เบิ่ง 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 ลูกๆ หลับแล้วเด้อพี่น้อง สาวน้อยก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า